สวัสดีค่ะ อิงนะคะจากช่อง ingkykkm ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันอังคารนะทุกคน ซึ่งจริงๆเรามีเรียนแต่ว่าอิงไม่ได้ไปเรียนเพราะว่าเมื่อวานอิงไปสมุยมา เป็นเวลากำลังจะเที่ยงละอิงกำลัง ทุกคนอิงคิดว่าเป็นเป็นแบบ เอ้ยอันนี้คือ adulting series ป่ะเพราะว่าอิงว่าทุกคนไม่น่าเคยเห็นอิงขับรถในในช่อง YouTube อิงกี้เคเคจะเป็นครั้งแรกที่จะพาทุกคนไปสามย่านมิตรทาวน์นะคะอิงจะไปเจอเพื่อนเดี๋ยวอิงจะพาทุกคนไปงานงานหนึ่งที่เจ๋งมากไปงานตอนเย็นอีก ซึ่งมันเป็น Halloween party going to be a long day แต่ว่ามันต้องสนุกแน่นอน wish me luck ในการขับรถไปเรียน เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ อ่านแล้วเหรอ อ่านอยู่ ว้าว ไปทุกคน ครับตอนนี้นะคะ เราสองคนก็มาใช้เวลาวันว่างๆวันอังคารในการมาเดินงานข้างบนของใจอมิทาวน์นี่จะพาไปดูมีอะไรบ้างของ GoUni ค่ะ
นี่ขอบคุณที่แวะเวียนมาเจอกันในงานแฟร์เรียนต่อครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของ GoUni
ตอนนี้นะคะแล้วก็มานั่งรอแบบว่าปรึกษากับพี่ๆได้นะคะ มานั่งคุยก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเหมาะกับที่แบบไหน ซึ่งอิงอ่ะดูไว้เป็น เอ็ม บี เอ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูก่อนว่าพี่เขาจะแนะนำอิงว่ายังไงบ้าง
ของเอมก็อาจจะดูเป็นแบบสายแบบ finance หรือว่าเป็น accounting เหมือนเดิมเนาะ
อืม
ประมาณนี้เดี๋ยวรอไปดู consult กัน
ซึ่งแบบบูธเขามีเยอะมากทุกคนทำไมเอมถึงอยากไปเรียนเมืองนอกคะ
ก็รู้สึกว่าหนึ่งก็คือมันแบบ ranking มันก็ดีกว่าที่ไทยเนาะเราก็รู้สึกว่าเราก็จะได้แบบความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์ด้วยแหละ มันคือแบบหมุนมุมมองที่หลากหลายกว่าเนาะเหมือนเราออกจากจุดเดิมที่
โอ้
GoUni จริงๆ ไม่ได้มีแค่อังกฤษเหมือนที่แบบทุกคนคิดกันเนาะมันมีทั้งแบบอ่ะอังกฤษอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็อีกแบบอีกมากมายเลย
เออไม่ได้มีแค่อังกฤษ ใช่
ก็ทักไลน์เขามาปรึกษาได้
อุ้ย
อุ้ยกูกูไม่ขาย
เอ็มขายเก่งมากแต่ใช่ค่ะทุกคนตามนั้นเลย เดี๋ยวแปะ คิว อาร์ code ไว้ตรงนี้นะคะ เองคิดว่าแบบ อังกฤษ is my second choice and ยู เอส is my first choice แต่ว่า let's see
ก็ถึงคิวอิงกับเอมปรึกษาแล้วนะคะ พี่ๆเขาก็จะแนะนำเลยว่าถ้าอยากเรียนสายนี้สายนี้เนี่ยก็ต้องมี requirement อะไรบ้าง แล้วก็มีมหาลัยไหนเนี่ยเปิดคอร์สบ้าง พี่เขาก็จะวงในแผนที่ให้เลยนะคะ เราจะได้เดินอย่างมีจุดหมายมากขึ้นค่ะ
เรามีสมาชิกใหม่หนึ่งท่านคือน้องป้องกี้ ลองไปดูตามมหาลัยที่พี่เขาวงไว้ให้เมื่อกี้นะคะ
ถึงเวลาออกสำรวจงานต่อของพวกเรานะคะ ก็เข้าไปคุยกับพี่ๆตัวแทนจากสถาบันต่างๆนะคะ เรียกว่างานนี้เนี่ยมีมากกว่า ห้าสิบ สถาบันเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีตั้งแต่โรงเรียนภาษาปตรีปโทก็มีนะคะ อย่างของป้องเนี่ยเขาสนใจเป็นสายแบบ Data เอ ไอ ก็คือลองดูสถาบันไหนที่เขามีคอร์สประมาณนี้ก็ลองเข้าไปคุย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอังกฤษแหละทุกคน แต่ว่าอเมริกาก็พอมีบ้างนะคะ เรียกว่างานนี้งานเดียวก็คือได้คุยกับคนเยอะมาก สามารถพูดคุยกับพี่ศิษย์เก่าได้ด้วยนะคะ ทุกคนคือเลิศครบจบค่ะ
คนจากที่เราไปคุยมานะคะ ก็คืออีคนพบว่าของ เอ็ม อะ Finance ก็จะมีประมาณหนึ่ง แต่ว่าของอีที่เป็น เอ็ม บี เอ อะส่วนใหญ่มันก็จะ require ประสบการณ์ทำงานประมาณ ห้า ปี มันดูห่างไกลเหลือเกิน เพราะฉะนั้นอีน่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่คืออังกฤษมันเดียวที่อื่นเพราะว่ามันเรียนแค่ปีเดียว แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบ ยู เอส เอ ออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยมันเรียนสองสองสองอยากไปเรียนหลายๆปี แต่ว่าเดี๋ยวดูอีกที
เอ็มไม่อะไรหลายปีเหมือนกัน
เอ็ม บี เอ รู้ได้ไงอะ แปลไม่ออกอะ
ความสุขและความสนุกจะมาหา
ความสุขและความสนุกจะมาหาถ้าเราได้ไป คำนี้ดีพอดแคสต์เคยดูไหมคะ เคยดูคำนี้ดีปะ
เคย
มันมันต้องมี
อ๋อคือคนนั้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อหน้าคุ้น
หนูเป็นแฟนคลับคำนี้ดี
ไหนๆก็เป็นแฟนคลับรายการทั้งทีนะคะอิงก็เสนอตัวขึ้นไปเล่นเกมกับพี่เขาบนเวทีเลยนะ คือมันก็เป็นแบบเกมทายศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าแบบตื่นเต้นมากทุกคนคิดไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็แบบมีพี่บิ๊กนะคะ แล้วก็พี่พีชที่อยู่บนเวทีด้วย นั่นแหละค่ะ แต่ว่าสนุกดีนะคะ แล้วก็ได้ของรางวัลกลับบ้าน
ขอรู้สึกหน่อย ความรู้สึกนะคะ ตื่นเต้นมากกลับบ้านดีกว่า
ก็ recap สั้นๆ อีกทีนะคะทุกคนบ่ายวันนี้ well spent เรียกว่าได้มา explore opportunities ใหม่ๆ กับเพื่อนๆ นะคะ part ที่อิงชอบที่สุดเนี่ย ก็น่าจะเป็น session consultation กับพี่ๆ เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อีกอันนึงคือ IELTS mock test เพราะว่าเดี๋ยวอิงต้องสอบ IELTS ด้วยไปแลกเปลี่ยน ใครมีเวลามาทำเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์มากๆ นะคะ หลักๆที่อิงได้ในวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากเรียนต่อมี สอง อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกคือรู้ goal ของตัวเองประมาณนึงก่อน อย่างที่สองเนี่ยเราจะได้เอามา craft resume ของเราให้มันเป็นไปในทิศทางนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่แน่ใจใน option นะคะ หรือว่าอยากลองมาคุยกับพี่ๆตัวแทนสถาบัน ก็สามารถมาได้นะคะที่งาน Road to Study Abroad ของ GoUni ค่ะ เขาจัดทุกปี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฟรีด้วยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยสนใจก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดของ GoUni เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชมรมดีเบตและวันนี้นะคะ เรามีอีเวนท์ที่ใหญ่มาก เพราะว่าเราจะมีการโต้ม็อกกัน สวัสดีก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ
เอ อ นี่นะคะ
เติมปากมาทุกคน
อยากจะให้น้องเกมไปเติมปากชมรมดีเบตเป็นชมรมที่สนุกที่สุดในวิศวจุฬาแล้วค่ะจริงๆปะ เอออุ้ยญัตตินี้สนุกมากทุกคนเราแข่งกับคณะอักษรนะคะ แล้วญัตติชื่อว่าญัตติชื่อว่า
ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครบางคน ดีกว่ารักษาตัวตนเพื่อรอคนที่ใช่ จริงไหมคะน้องเกรซ จริงค่ะ ชอบก็คือใช่แล้วแหละค่ะทุกคน
ครับ มาไกล ทุกคนคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าเราจะยอมรักษาตัวตนคนที่ใช่หรือว่าเราควรจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครบางคนสำหรับอิงนะคะอิงคิดว่าการรักษาตัวตนคนที่ใช่ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะคะ และเราเป็นฝ่ายอะไรนะ
ซึ่งแชมป์คือแชมป์จุฬา
จุฬา ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูคลิปของหนูตอนปีหนึ่งนะคะ ให้ไปดูได้คลิปนี้เลยนะคะ จะเห็นพี่ๆที่หน้าเหมือนเดิมเลย นี่แล้วก็มีพี่พีมนะคะ ที่พี่ปันบอกว่าพี่พีมจะอยู่เราจนถึงปีสี่จนถึงตอนนี้ พี่พีมอยู่ปีหกกับเรา เย้
พี่หกคืออะไร แกขายไปว่าจบแล้ว
จบแล้วครับจบแล้วแต่ว่าที่นี่มันเป็นชมรมที่ดีเกิน
เออทุกคนก็เลยกลับมา
นี่พี่บุญหน้าเหมือนเดิมนะคะแบบว่า
ขอบคุณครับ
หน้าเด็กเหมือนเดิมเลยตอนนี้
หล่อเหมือนเดิม
เอ้ย
บางอย่างก็เปลี่ยนไปบ้างก็ได้นะ
อันนี้นะคะคือพิธีกรที่เก่งที่สุดในจุฬาเลยติดต่องานได้ขึ้นเบอร์ตรงนี้
คนเยอะจังเลยครับ
น้องกลัวมาก
ครับคืออย่างนี้ครับวันนี้นะครับเราจะทำการเริ่มโต้ม็อกอาจจะสงสัยว่าโต้ม็อกคืออะไรมันคือเป็นหนึ่งในกระบวนการที่จะเตรียมให้แบบน้องๆร้อยแปดอุ้ยไม่ใช่น้องร้อยแปดพี่ม็อกของเราที่จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นในทุกๆวันได้แล้วอย่างวันนี้เนี่ยเราจะเก่งขึ้นมากเพราะว่าพี่ๆทุกคนก็จะตบเรา
พอไหมพอไหมตอนนี้
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วครับตอนนี้
อันนี้คือปากสีของเรานะคะฝากติดตามดีเบตวิศวะด้วยค่ะ
ไอ้ครับไหนไอจีอะไรไอจีอินเทอร์เนียดีเบตครับ
Oh my god มันเป็นแบบว่ามันวุ่นวายมาก มันสนุกมากเลยอะตอนนี้ นี่นะคะคือลูกรักของชมรมเรา ถ้าเกิดว่าลูกรักเรามีความสุขเราจะชนะ
จู
นี่ชื่ออะไรคะ
น้องแกม
Yes ใครไม่กอดแกนี่เดี๋ยวโดนด่านะคะ
จงเจริญ
พวกเรานักโต้วาทีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีหวัดดีจ้า
จ้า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 สวัสดี Hello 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 it's me
สวัสดี สวัสดีหวัดดีจ้า ปัณสิทธิ์จิวพงศ์พวกเรานักโต้วาทีจากคณะอักษรศาสตร์ฟองชู
วังชูวังชู
ฟองชูอาริกา
ชอบอ่ะ มีแน่ก็เธอไง เรียนท่านคณะกรรมการ สวัสดีท่านผู้ฟังและฝ่ายค้านที่น่ารักทุกท่านญัตติในวันนี้เป็นความหรือเป็นทีมงานที่มีวิสัยทัศน์ตรงกันก็ได้ค่ะ
Hello outfit ที่ สาม ของวันนี้นะคะทุกคน <laughs> แล้ววันนี้นะคะอิงก็จะไป Halloween party ทุกคนคิดว่าอิงจะแต่งตัวเป็นอะไร อยู่กับแพมนะคะ
สวัสดีค่ะ หน้าโซดา
Ref
ไม่มีเล็บอ่ะ
เขาเรียกว่า Halloween is the only time of the year where we can dress
like a slut
and no one can see it.
I just wanna party, I ain't
Final look.
น่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวเลย
Pushing up a brother, short titties, yeah. Makeup on her face, make sure she pretty, yeah. Look inside her soul, you know it's gritty, yeah. She don't got time for no man. She barely saving herself. In case you don't understand.
ทุกคนรู้จักซอมบี้ป่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร เดิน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 
เจอกันที่แคทโทสนุกมาก
She be outside.
ไปแต่สุดท้ายเราก็ได้หย่าลงมา มันมีมันมี sense ของความแบบว่าแบบเฮ้ย แต่ว่า
จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ
ใช้พวกเมียเยอะนะครับ
ครับลองนึกถึงตอนที่ตัวเองลองเริ่มจีบใครสักคนหรือต้นลองนึกดูตามก็ได้พี่ก็ลองนึกดู
Happy Thursday ค่ะทุกคน วันนี้อิงไม่ได้ทำอะไรเลย อิงนั่งปั่นงานอยู่บ้านตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แผนการก็คือประชุมออนไลน์ วันนี้เป็นวันเกิดคุณแม่นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องกลับบ้าน งานเยอะมาก แล้วอิงเริ่มวันช้ามาก เดี๋ยวต้องแวะไปบัญชีด้วย โอเค ประชุมไปบัญชี อาจจะไป M Sphere เพื่อซื้อของขวัญให้แม่กลับบ้าน โอเค let's go ตัว เอส โอ พี ที่ไอส่งไปให้นะ คือที่ผ่านมาที่เราเห็นจากแบบ influ คนอื่นอะไรสำคัญมากที่สุดคือสำคัญที่นี่คือแบบ ทุกๆอย่างรวมๆกัน นี่คือบัญชีนะคะทุกคน
ชีมาถ่าย vlog ดูสีหน้า
ห้าโมงแล้วจ้ะ
มีเสียบสองอันแหละให้ถ่ายมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้วนะคะ แล้วอิงยังอยู่คอนโดอยู่เลยทุกคน แต่ว่าวันนี้อิงต้องรีบขับรถกลับบ้านเพื่อที่จะไปวันเกิดคุณแม่นะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดคุณแม่จะบอกว่าอิงซื้อของขวัญมาเยอะมากวันนี้เมื่อกี้อิงนั่งวินไปพารากอนมาแล้วคือแบบรถติดมาก แต่ว่าอิงซื้อของขวัญมาให้แม่นะคะเป็นแบบ Butter Bear แล้วก็มีเค้กนะคะจาก Oh My God Mother จริงๆแล้วคุณพ่อซื้อเค้กไว้แล้วก้อนหนึ่งแต่ว่าอันนี้อยากกินเองก็เลยซื้อมาด้วยค่ะเดี๋ยวอิงต้องรีบกลับไปหาทุกคน ตอนนี้เลยก่อนที่น้องอิงจะหลับขับรถกลับบ้านกันเย้
ได้ยิน
นี่นะครับ setting ของเราตอนนี้
เฮ้ยมีไฟด้วย
ลาไม่อเมริกาเหรอ ปิดไฟก่อนป้าปิดไฟ
เรามีหมีเนยเรามีการ์ดชุดมุ้งมิ้งสามใบเรามีหมีเนยอีกตัว
นี่ไม่ใช่หมีเนยแต่ว่ามีชื่อกันกมล
นี่ครับ Beauty Blogger
เออ
ดังแล้วเขาขึ้นราคา ต่อไปเป็น Red Velvet ขนมเผือก นะครับ Butterscotch เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่คืออะไรครับ
โชว์หน่อยโชว์
Milk Butter Chocolate เท่าไหร่อะพี่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะอิงใส่ชุดนักเรียนแต่ว่า guess what อิงไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้ว อิงแบบกำลังจะไปหา หาลูกค้านะคะของแบบชมรม consulting club ที่อยู่นะคะ ตอนนี้อิงสายมาทุกคนอิงต้องรีบไปแล้วค่ะ <laughs> Let's go let's go ten ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อ่าทางที่เขา
L'Oreal Bangkok Office ค่ะ
ออฟฟิศสวยมาก
อันนี้กระจกถ้าเป็นพนักงานอิงจะมาสิงอยู่ที่นี่
ที่
ไกลบ้านค่ะ
ไกลบ้านอันนี้ไกลความเป็นจริงเลย in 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 many ways
ห้องที่ห้องสมุดคณะเราก็ยังได้
ใช่เราจะไปขายตรงกันนะคะอันนี้
ดีเบ
ใครมีปัญหา
ไปเลยใช่ไหม
มาฮะ
ตอนนี้นะคะเราก็ว้าร์ปมาอยู่ที่ชมรมดีเบตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะวันนี้นะคะ เรามีแข่งโต้วาทีอีกแล้ว เป็นรอบแปดทีมกับคณะอักษรศาสตร์ว่าน้องๆทุกคนก็ดูแบบพร้อมมาก นี่นะคะพิน นี่นะคะ นี่นะครับ ห้องสมุดวิศวกรรมศาสตร์ เมื่อเราเดินเข้าไปเราจะพบกับโลกใบใหม่
สวัสดีครับ
คิว ทุกคนมันน่ารักมาก วันนี้คณะมีงานเหรอทุกคน
ตั้งใจทำได้นางเอก วันนี้เรามาทำความเข้าใจกับญัตตินี้กันใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะคะท่านสำคัญค่ะใช่ แล้ววันนี้ค่ะท่าน
ตอนนี้นะคะวาร์ปมาที่ destination สุดท้ายของวันนี้ ก็คือดีเบตคิดว่าน้องเราจะชนะไหม
อยู่แล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ต่อไปนี้จะ
พอละ คุณจะบ้าเลย รู้สึกว่าผมอยู่ในกล้องนี้บ่อยมากเลย
เก่งมาก หรือนี่คือพลังแห่งคนที่ใช่
พี่น้องเก่งมาก
น้องเก่งมากค่ะ
วันที่เอานานี้ยังไม่จบลงนะ Let's eat พร้อมแล้วครับ
แล้วคืออะไรอ่ะ
เขาจะส่ง เก่งมาก